สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ดูกันจะจะโชว์บัญชีทรัพย์สินอดีตตุลาการหลังพ้นตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ จรัญรวยอู้ฟู่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้าน ปปช.เปิดบัญชีทรัพย์สินตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพ้นตำแหน่ง จรัญรวย หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้าน ขณะสามตุลาการเข้าใหม่ได้เงินเดือน สอง ล้านต่อปีที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.สนามบินน้ำ สำนักงานตรวจสอบทรัพย์สินและหนี้สินภาคการเมือง สำนักงานปปช.ดำเนินการเปิดบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินและเอกสารตำแหน่งประกอบของผู้ดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ห้า ราย ระหว่างวันที่ สิบสอง มิถุนายน ถึง สิบเอ็ด กรกฎาคม กรณีตุลาการศาลพ้นตำแหน่งคือนายนุรักษ์มาประณีตพ้นตำแหน่งเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน หกสาม แจ้งว่ามีทรัพย์สินทั้งสิ้น สามสิบสองล้านสามแสนสามหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบเจ็ด บาท มีหนี้สินทั้งสิ้น สามแสนสี่หมื่นห้าพันสี่สิบสี่ บาท รวมมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สิน สามสิบเอ็ดล้านเก้าแสนแปดหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบสาม บาท ทรัพย์สินส่วนใหญ่เป็นเงินกองทุนและเงินฝากอาทิ กองทุนเปิดบัวหลวงตราสารหนี้เพื่อการเลี้ยงชีพ มูลค่า หนึ่งล้านแปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า บาท เงินสดฝากธนาคารกว่า หกล้านสามแสนห้าหมื่นแปดร้อยสิบเจ็ด บาท โรงเรือนและสิ่งปลูกสร้างย่านบางกรวย มูลค่า สี่ ล้านบาท รถยนต์ สาม คัน มูลค่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่พัน บาท และหนี้สินจากลิสซิ่งจากธนาคารเพียงรายการเดียว สามแสนสี่หมื่นห้าพันสี่สิบสี่ บาทนายจรัญ ภักดีธนากุล พ้นจากตำแหน่งเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน หกสาม แจ้งว่ามีรายได้รวมทรัพย์สินพร้อมคู่สมรส มีทรัพย์สินทั้งสิ้น สองร้อยหกล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสามพันสองร้อยสามสิบสี่ บาท มีหนี้สินทั้งสิ้น ยี่สิบสองล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามสิบสาม บาท รวมมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สิน หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ล้านสองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง บาท โดยมีเงินเดือนประจำตำแหน่งตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หกสิบ ถึง ยี่สิบ เมษายน หกสาม จำนวน หกล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบห้า บาท เงินบำนาญ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่ง พันหนึ่งร้อยสี่สิบหก บาท ค่าตอบแทนพิเศษ หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด บาท มีหุ้นระยะยาวในธนาคารไทยพาณิชย์ มูลค่า สองล้านสามหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบห้า บาท เป็นโฉนดที่ดินอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา มูลค่า หกสิบ ล้านบาท ที่ดินตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่สงขลา มูลค่า สามสิบสอง ล้านบาท และโรงเรือนสิ่งปลูกสร้างเป็นทาวน์เฮาส์ย่านหัวหมาก และตึกแถวสามชั้นจังหวัดสงขลา รวมมูลค่า แปด ล้านบาท รถตู้โตโยต้ามูลค่า สี่แสน บาท ส่วนทรัพย์สินอื่นอาทิ จี้เพชรรูปดาวมูลค่า ห้าแสน บาท แหวนเพชรหยดน้ำหนึ่งกะรัต ล้อมเพชร มูลค่า สามแสน บาท ด้านหนี้สินส่วนใหญ่เป็นหนี้กู้เงิน จากนางจินดาสุนทรพันธ์ มูลค่า สิบสี่ล้านเก้าแสนหนึ่งพัน บาท และเป็นหนี้ธนาคารมูลค่า เจ็ดล้านสองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามสิบสาม บาท ส่วนกรณีตุลาการเข้ารับตำแหน่งมีสามราย คือนายจิรนิติ หะวานนท์ เข้ารับตำแหน่งตุลาการเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน หกสาม แจ้งว่ามีทรัพย์สินทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสี่ล้านสองแสนห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาท ไม่มีหนี้สิน โดยมีเงินเดือนเงินประจำตำแหน่ง และค่าตอบแทนอื่นๆต่อปี สองล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันสี่สิบ บาทรายได้จากค่าเช่าบ้าน จังหวัดตราด หกหมื่นหกพัน บาท ส่วนใหญ่เป็นเงินฝาก สิบ รายการ มูลค่า ยี่สิบสามล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม บาท ที่ดินรวม สามร้อยหกสิบหก ตารางวา มูลค่า สิบล้านห้าแสนสามหมื่นสี่พันห้าสิบ บาท โดยเป็นที่ดินย่านบางซื่อ มูลค่า ห้าสิบแปดล้านห้าแสน บาท นายวิรุฬห์ แสงเทียน เข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน หกสาม แจ้งว่ามีทรัพย์สินพร้อมคู่สมรส มีทรัพย์สินทั้งสิ้น สิบเก้าล้านสองแสนเก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท มีหนี้สินทั้งสิ้น แปดหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท รวมมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สิน สิบเก้าล้านสองแสนสี่พันหกร้อยสี่ บาท เงินเดือนต่อปี เก้าแสนแปดหมื่นสามพันสี่สิบ บาท เงินประจำตำแหน่ง หกแสน บาท ค่ารับเหมาจ่าย หกแสน บาท เงินบำนาญสมาชิกกบข หกแสนเก้าหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด บาท เงินฝากธนาคาร สิบ รายการ สี่ล้านหกหมื่นสี่พันสามร้อยสี่สิบ บาท คู่สมรส สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท บ้านพักย่านจตุจักร สองล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนเป็นหนี้จากบัตรเครดิต แปดหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท นายอุดม สิทธิวิรัชธรรม เข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน หกสาม แจ้งว่ามีทรัพย์สินพร้อมคู่สมรส ทรัพย์สินทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ล้านสามแสนแปดหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบเอ็ด บาท มีหนี้สินทั้งสิ้น สามแสน แปดพันสี่ร้อยสิบสาม บาท รวมมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สิน ยี่สิบสี่ล้านเจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบแปด บาท มีเงินเดือนต่อปี สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท เงินประจำตำแหน่ง หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่น บาท เงินสดฝากธนาคารกว่า สองล้านห้าแสนสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก บาท คู่สมรส สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบสอง บาท ที่ดิน หนึ่งร้อยแปด ตารางวา มูลค่า เจ็ด ล้านบาท สิ่งปลูกสร้างที่จังหวัดพิจิตร สอง ล้านบาท ทรัพย์สินอื่นที่น่าสนใจอาทิ อาวุธปืน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท พระทองคำ เงินกรอบพระทองคำ แหวน รวม สี่ล้านห้าแสนบาท โดยมีหนี้จากบริษัทลิสซิ่งธนาคาร สามแสนแปดพันสี่ร้อยสิบสาม บาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Post Today อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ